เนาะสัมผัสความชื้นในอากาศก็ไม่ได้ ระเบิดหรือติดไฟเหมือนกันนะครับในกลุ่มไอเชื้อเพลิงคลัสไอหมู่หนึ่งตามตารางธาตุทั้งหมดเนี่ยนะครับผม
อ๋อ ให้น้ำมันเป็นตัวคุม
น้ำมันอะไรครับ
น้ำมัน
น้ำมันพวกกลุ่มอะไรเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันพาราฟีนหรืออะไรพวกนี้ฮะ
ต้องเป็นของเขาด้วย
ใช่ของเขาด้วยไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อยังอยู่
ลงน้ำนะครับ
ถ้าหัวหน้าบอกว่าหัวหน้าจะใช้น้ำในการระงับเหตุเนาะถ้าเป็นตัว 100% นะไม่ใช่สารประกอบ
<laughs> ก้อนใหญ่ไหม
ถ้าทางก็ต้องถอยละ
โล่ไหมโล่ไหม บางวันครูเขาก็หยิบก้อนเล็กครับบางวันครูก็หยิบก้อนใหญ่
ฮะ นี่ไง ฟิวเจอร์บอร์ดช่วยเราได้ ระวังนะ ระวังนะ
ก้อนๆนี่คืออะไรนะ
ไอ้แบตลิเธียม
ลิเธียมร้อย
ลิเธียม
100%
อ๋อ
100%
อันเนี้ยคือเชื้อเพลิงที่เป็นของแข็งคลาส B 100%
เอ้าทะลุ
อีกแล้ว
วิ่ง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 
อันนี้มัน
อันนี้นอกแผนใช่ไหมครับ
นอกแผนฮะใช้น้ำก็ไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยว
ลอง test จริงอาจารย์
อืม
F500 ลดเลย
อันนี้มัน concentrate มันดิ้นหนี
อืม
โอ้เลย
จานตบเลยอย่าไปกลัว
ฮะ
มือตบ
<laughs> ดับแล้วครับอาจารย์
แต่ตลอด
ตู้นี้ออกงานที่3เองนะ ไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวทำตู้ใหม่
ไม่ใช้ไม่ได้หรอกคุณแม็ก
มันต้องเป็น
แต่ถ้าเรามี
แก้ว
encapsulator ใช้งานนะโตโยต้ามีเนาะ
น้ำแก้วได้ โดด
อันนี้ไม่ต้องปิดถึงได้เลยแต่ปิดไว้มันดูดควันเนาะ มันจะทำงานโดยการ encapsulator คือไม่ปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบของพลังงานความร้อนหรือว่าระเบิดนะแต่อย่างเมื่อกี้สมมติว่าไม่ดิ้นออกจากแก้วซะก่อนนี่ก็จะ
บึ้มบึ้ม
ระเบิด
น้ำเดือดระเบิด
ถึงแม้ว่าไม่ระเบิดมันก็จะเป็นเปลวเป็นไฟเป็นความร้อนอยู่ดีนะอันนี้คือหลักๆสำคัญของการใช้ในเรื่องของนวัตกรรมสารดับเพลิงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่มีสารดับเพลิงกลุ่ม encapsulator
น้ำมา
ตามเนี้ยต้องใช้น้ำนะน้ำอย่างเดียวที่มีประสิทธิภาพในการลดความร้อนและสามารถระงับเหตุเพลิงไหม้แบตเตอรี่ EV ได้แต่ต้องใช้ในปริมาณที่
มา
มาก
มากๆทีนี้